ถามคนเคยหูหนวกเสียงอะไรที่น่าประทับใจน้อยที่สุด นี่คือฟังเอาเรื่อง หวังว่าดูคลิปนี้แล้วจะได้รู้สึกขอบคุณการได้ยินของตัวเองมากขึ้นนะฮะหนึ่งเพื่อนผมหูหนวกเขาบอกว่าเสียงที่น่าผิดหวังที่สุดก็คือเวลาเปิดน้ำอัดลมแล้วก็เสียงหมาเห่า แล้วเรื่องน่าแปลกใจที่สุดก็คือแสงไม่มีเสียง แล้วต้นไม้ก็ไม่มีเสียงด้วย สอง ตอนที่ลุงผมใส่ประสาทหูเทียมมา ลุงก็สงสัยทั้งวันว่าเสียงอัปลักษณ์ที่ดังตลอดเวลาคือเสียงอะไร หลังจากหากันอยู่หลายชั่วโมงก็เจอว่ามันคือเสียงเข็มวินาทีของนาฬิกา ลุงถามว่าทำไมมันถึงมีเสียงด้วยเนี่ย ผมคิดว่าก็คงต้องไปจูนเครื่องช่วยฟังละมั้ง ไม่งั้นมันคงน่ารำคาญจริงๆ ส่วนเรื่องดีนะ ตอนที่ลุงใส่ประสาทหูเทียมมาใหม่ๆ ลุงร้องไห้ด้วยความดีใจ ที่ได้รู้ว่าเสียงพ่อผมไม่เหมือนกับเสียงพยาบาล สองจุดหนึ่ง ผมเข้าใจนะ ในฐานะคนได้ยินปกติก็รำคาญเสียงเข็มวินาทีเหมือนกัน สองจุดสอง การที่คิดว่าทุกคนเสียงเหมือนกันหมดมาตั้งแต่เกิดเนี่ยโหดมากนะ สาม พ่อผมคลอดก่อนกำหนดเกือบสองเดือน แล้วก็มีปัญหาเรื่องการได้ยินมาตลอด จนอายุห้าสิบกว่าแล้วนั่นแหละ ถึงนึกได้ว่าต้องใส่เครื่องช่วยฟัง ผมจำได้เลยว่านั่งรถไปกับพ่อ ตอนติดไฟแดงก็เห็นว่าพ่อรำคาญอะไรสักอย่าง พ่อถามว่าเสียงติ๊กๆเนี่ยเสียงอะไร ไปทำอะไรกับรถมาเหรอ ผมก็เลยบอกพ่อไปว่ามันเป็นเสียงไฟเลี้ยว พ่อก็ถามว่าไฟเลี้ยวมีเสียงด้วยเหรอ สามจุดหนึ่ง ผมเป็นนักโสตสัมผัสวิทยา เคยใส่เครื่องช่วยฟังให้คนไข้มาเป็นพันแล้ว เรื่องแบบนี้ถือเป็นเรื่องธรรมดาของคนไข้ส่วนใหญ่เลย เขาจะไม่รู้ว่าไฟเลี้ยว สวิตช์ไฟ การเดิน กระดาษ มีเสียง มันเป็นเสียงที่คนที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินไม่ได้ยินมานานมาก หรือไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำ สามจุดสอง ตาผมที่เสียไปเกลียดเครื่องช่วยฟัง ตาบอกว่าเกลียดเสียงตอนเดิน เมื่อก่อนตาไม่เคยได้ยินเสียงตอนเดินเลย สามจุดสาม ลองคิดดูสิ พอใส่เครื่องช่วยฟังก็ได้รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนเดินเบาอย่างที่คิดเลย สี่ เรื่องที่ผมชอบที่สุดของการใส่เครื่องช่วยฟังก็คือ มันเหมือนได้เปิดประตูไปสู่โลกของเสียงในชีวิตประจำวันนี่แหละ เสียงเสื้อผ้าเสียดสี เสียงต้นไม้ เสียงใบไม้โดนลม เสียงบรรยากาศในบ้านอย่างพัดลม พื้นไม้ลั่น เสียงหิมะโดนเหยียบวันที่หิมะตก ทุกอย่างเลย ผมรู้ว่าเครื่องช่วยฟังรุ่นใหม่ๆจะมีตัวปิดกั้นเสียง คนที่ใส่เครื่องช่วยฟังจะได้ยินเสียงพวกนี้น้อยลง แต่ผมใส่เครื่องช่วยฟังมาเกือบสามสิบปีแล้ว ผมเปิดทุกอย่างเลย เพราะผมอยากได้ยินทุกอย่างนั่นแหละ สี่จุดหนึ่ง เรื่องใหญ่ที่สุดสำหรับฉันก็คือเสื้อผ้ามีเสียงตลอดเวลา แฟนฉันมองบนแรงมากตอนฉันบอกเขาว่าฉันได้ยินเสียงกางเกง คือก็เดินปกติเนี่ยแหละ แต่ฉันได้ยินเสียงกางเกงตัวเองเสียดสีกันด้วย สี่จุดสอง เคยให้นักโสตสัมผัสวิทยาใส่เครื่องช่วยฟังให้หลายปีก่อน ตอนเขากำลังจูนเครื่องช่วยฟังอยู่ในคอม ผมก็นั่งเงียบๆ แล้วก็ถามเขาว่าไอเสียงติ๊กติ๊กเนี่ยคือเสียงอะไร เขาจ้องผมอยู่หลายวิแล้วก็ตอบว่าข้างหลังคุณมีนาฬิกาแขวนอยู่บนผนังน่ะ ผมอึ้งไปเลย สี่จุดสาม ผมหูหนวกตั้งแต่สองขวบถึงยี่สิบสองมาได้ยินตอนผ่าตัดแก้ไขโครงสร้างในหูเมื่อหกเดือนก่อนนี้เองผมคิดจริงๆว่าต้นไม้น่ะมีเสียงตอนงอกด้วยแล้วก็ผิดหวังมากเลยที่ได้รู้ว่ามันไม่มีเสียงเสียงจากสายไฟฟ้าแรงสูงก็ไม่ได้ดังเหมือนกันผมนึกว่ามันจะดังมากซะอีกตู้เย็นบ้านผมยังดังกว่าสายไฟฟ้าแรงสูงเลยมันเป็นไปได้ไงเนี่ยแปลกมากเพิ่มเติมมีคนบอกว่าหน่อไม้กับต้นรูบาร์บมีเสียงตอนงอกเดี๋ยวจะไปดูลิงก์ที่คุณส่งมาให้นะขอบคุณมากที่มีคนถามว่าทำไมถึงคิดว่าต้นไม้มีเสียงผมขอตอบว่าก็มันต้นใหญ่มีชีวิตแล้วก็แข็งแรงก็เลยคิดว่าต้องมีเสียงเนี่ยแต่ก็มีคนบอกผมด้วยว่าทะเลเสียงดังมาก สี่จุดสี่ เห็นหลายคอมเมนต์เลยบอกว่าคิดว่าต้นไม้มีเสียงตอนนี้คุณได้ยินปกติแล้วบอกหน่อยได้ไหมว่าเสียงต้นไม้ที่คุณคิดไว้มันใกล้เคียงกับเสียงอะไรมากที่สุด สี่จุดห้า ได้เลยตอนนี้ผมได้ยินแล้วเสียงที่ใกล้เคียงกับเสียงต้นไม้ที่ผมคิดไว้ก็คือเสียงเวลาเดินข้ามสะพานไม้เก่าๆเนี่ย สี่จุดหก ต้นข้าวโพดที่โตเร็วมากๆบางทีจะได้ยินเสียงมันลั่นจริงๆนะถ้าอยู่ในไร่ข้าวโพดที่เงียบมากๆเนี่ย สี่จุดแปด ที่บอกว่าสายไฟฟ้าแรงสูงเสียงไม่ดังมันก็ขึ้นกับว่าอยู่ที่ไหนนะถ้าคุณอยู่ในชนบทจะได้ยินเสียงจี่จากสายไฟฟ้าแรงสูงแน่นอน ห้า ผมจำได้ว่าเคยมีคนบอกว่าแปลกใจมากที่พระอาทิตย์ไม่มีเสียง ห้าจุดหนึ่ง นี่ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นและมีเสียง ที เอช เอ็กซ์ ดังขึ้นมาด้วยก็ดีนะสิ หก เสียงพระอาทิตย์เป็นพิชสูงๆต่ำๆมันน่าสยองมากนะ หกจุดหนึ่ง ถ้าเสียงดวงอาทิตย์ส่งมาถึงโลกได้ผมว่าเราคงไม่วิวัฒนาการหูขึ้นมามันคงไร้ประโยชน์เนี่ย หกจุดสอง ไม่คิดหรือว่าเราอาจจะวิวัฒนาการมาให้กรองเสียงดวงอาทิตย์ออกไปแล้วก็ได้ เจ็ด น้องสาวฉันไม่ยอมใส่เครื่องช่วยฟังอยู่นานมากแต่ในที่สุดก็ยอมใส่แล้วก็บอกว่าเสียงแรกที่ได้ยินเลยก็คือเสียงจีจีซาซามันก็คือเสียงน้ำอารมณ์ของเธอ เจ็ดจุดหนึ่ง อยากรู้จังว่าคนที่เพิ่งเคยได้ยินจะใช้เวลาเรียนรู้คำเลียนเสียงธรรมชาตินานไหม อย่างน้องสาวคุณรู้ตอนไหนว่าเสียงซ่าเป็นยังไงหรือมาอธิบายกันทีหลังว่าเสียงน้ำอารมณ์เป็นยังไง เจ็ดจุดสอง ฉันคิดว่าเธอจำได้จากตอนเด็กๆน่ะเธอเริ่มสูญเสียการได้ยินตอนอายุ ยี่สิบ มาใส่เครื่องช่วยฟังตอนอายุ ยี่สิบเก้า แปด ตอนแม่ใส่เครื่องช่วยฟังแม่ฉันบ่นตลอดเลยว่าได้ยินทุกอย่างเลยตอนนี้ได้ยินเสียงเดินของตัวเองด้วยคือคนอื่นเขาก็ได้ยินเสียงเดินของตัวเองเท่านั้นแหละแม่ เก้า ฉันหูหนวกเกือบสนิทตอนหกขวบพอผ่าตัดเสร็จฉันจำได้ว่าร้องไห้เพราะกลัวเสียงเครื่องดูดฝุ่นอยู่พักหนึ่งคือมันดังแล้วก็น่ากลัวมาก เก้าจุดหนึ่ง เสียใจด้วยนะมันคงน่ากลัวมากและมันก็คงอธิบายได้ด้วยว่าทำไมหมาถึงเกลียดเครื่องดูดฝุ่นนัก เก้าจุดสอง ลูกชายผมอายุขวบครึ่งรักเครื่องดูดฝุ่นมาก เจอทีไรก็กอดวิ่งไล่ตามจะแย่งไปให้ได้ คลาดสายตาเมื่อไหร่แล้วก็จะวิ่งไปเปิดเครื่องเองเลยด้วยซ้ำ สิบ ไม่อยากเชื่อเลย ผมปิดบังมาตลอดชีวิตว่าใส่เครื่องช่วยฟัง และดันมีกระทู้แบบนี้แมสใน Reddit ผมซาบซึ้งพวกคุณมากนะ ถ้าคุณบอกผมตอนสามขวบว่าสักวันหนึ่งเรื่องแบบนี้จะกลายเป็นเรื่องธรรมดา ผมในตอนนั้นคงจะดีใจมาก ผมซาบซึ้งกับคำถามดีๆ คำพูดดีๆต่อคนพิการไม่ว่าในรูปแบบใดด้วย เราเองก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เหมือนคุณนั่นแหละ ผมเพิ่งใส่เครื่องช่วยฟังดิจิตอลเก้าเดือนก่อน มีเรื่องขำๆประมาณนี้ ผมคิดว่าน้ำอัดลมดูซ่าๆ แล้วเสียงมันก็ซ่าจริงๆ เสียงใบไม้ตอนลมพัดฟังดูสบายใจมาก อะไรก็มีเสียงทั้งนั้น เสียงฮัม เสียงป๊อก เสียงหึ่งหึ่งของตู้เย็น เสียงนาฬิกา เสียงสู้ในอากาศ พวกคุณนอนหลับกันได้ยังไง เสียงเพลงก็น่าฟังมากนะ ผมได้ยินเสียงคนอื่นที่อยู่อีกห้อง ได้ยินเสียงรถวิ่งมาจอด ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่อยู่ท้ายรถเมล์ ได้ยินเสียงช้อน ได้ยินเสียงจูบ ได้ยินเสียงกริกเบาๆตอนประตูเปิดปิดเอง เสียงเดินบนถนนลูกรังก็กรอบแกรบดี ผมได้ยินเสียงตัวเองด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้แย่นะ ผมชอบเสียงเพลงมากด้วยล่ะ ก็ชอบมาตลอดแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมสามารถฟังกับหูตัวเองได้แล้ว มันเหลือเชื่อมาก พวกคุณโชคดีมากนะ ที่ได้ยินเสียงแบบนี้มาตลอด สิบจุดหนึ่ง กระทู้นี้ใจฟูมากเลย ชอบความกระตือรือร้นของคุณจัง สิบจุดสอง มันก็ดีมากนะ ทุกวันเวลายกเครื่องช่วยฟังขึ้นมาใส่ มันจะมีเสียง มีไฟแสดงฐานะ มันเหมือนว่าโลกทั้งใบมีชีวิตชีวาขึ้นมา สิบเอ็ด เพื่อนผมบอกว่าเสียงของล้อรถเข็นซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งน่าแปลกใจแล้วก็น่าสยอง สิบสอง ผมใส่เครื่องช่วยฟังมาตลอดจนปี สองพันสิบ ก่อนหน้านั้นเป็นแบบอนาล็อกก็เลยจับเสียงเบาๆได้ไม่ดีเท่าไหร่ และพอผมเปลี่ยนเป็นเครื่องช่วยฟังแบบดิจิตอลคู่แรก ก็ได้ยินเสียงแปลกๆจนต้องไปถามนักโสตสัมผัสว่ามันคือเสียงอะไร กลายเป็นว่ามันคือเสียงเท้าของผมถูกับพรม ผมไม่เคยได้ยินเสียงเท้าลากพื้นมาก่อน และไม่กี่อาทิตย์ก่อนก็ได้รุ่นที่ใหม่ขึ้นมาใช้ แล้วทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเยอะมาก เทคโนโลยีเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์จริงๆ ที่นึกออกอีกเสียงก็คือเสียงซ่าของน้ำอัดลม ผมไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนเลย สิบสองจุดหนึ่ง ฉันอัปเกรดเครื่องช่วยฟังจากรุ่นปี สองพันหก มาเป็นปี สองพันสิบแปด มันเหลือเชื่อมาก เครื่องช่วยฟังคู่เก่าช่วยขยายเสียงให้ดังขึ้น แต่คู่ใหม่เนี่ยเหมือนแว่นของหูเลย คือฉันไม่ได้หูหนวกนะ แค่หูตึง ไม่ได้ยินเสียงเบาๆ หรือเสียงความถี่สูง เวลาฉันขยับ ฉันเพิ่งรู้ว่าเสื้อผ้ามีเสียงด้วย แล้วเสียงทุกอย่างก็คมกริบ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นค้างคาวเลยล่ะ สิบสองจุดสอง ตอนได้แว่นใหม่ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันเลย ตอนนี้ฉันมองใบไม้บนต้นไม้แยกกันทีละใบได้แล้ว เหลือเชื่อมาก สิบสาม ผมมีญาติคนหนึ่งที่หูหนวกตั้งแต่เกิดเขาเป็นอะไรสักอย่างที่ทำให้หูเขาปิดตายเมื่อสิบสองปีก่อนเขาก็ไปผ่าตัดเปิดหูมาแล้วก็ต้องใส่เหล็กค้ำเพื่อป้องกันไม่ให้มันปิดด้วยวันหนึ่งป้าผมลากพ่อไปเยี่ยมเขาแล้วพ่อก็ลากผมไปด้วยตอนเรากำลังนั่งจิบเบียร์อยู่บนชานบ้านเขาเขาก็เล่าว่ามันแปลกมากเลยที่อะไรก็มีเสียงนกบางตัวเสียงเพราะบางตัวเสียงน่าเกลียดแล้วเสียงคนเขาก็ไม่เคยคิดว่าเสียงเราจะเป็นแบบนี้เลยเขายังบอกด้วยว่าคิดว่าต้นไม้มีเสียงคือไม่ใช่เสียงลมพัดใบไม้นะแต่เป็นเสียงจากต้นไม้จริงๆยังไงซะตอนกำลังคุยกันอยู่ประตูก็เปิดแล้วก็มีเสียงเด็กร้องไห้ดังไปทั่วบ้าน เขารีบอุดหูบอกว่าเสียงอะไรวะเนี่ยเขาพูดงี้จริงนะตอนนั้นแหละเขาก็ได้รู้ว่าเสียงร้องไห้ของหลานสาวเขาเป็นยังไงป้าผมตบกระบาลผมดังป้าบที่หัวเราะเขาส่วนพ่อผมเนี่ยขำจนฉี่แทบรดกางเกง สิบสามจุดหนึ่ง ถ้าผมเพิ่งเคยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เป็นครั้งแรกก็คงมีปฏิกิริยาแบบนั้นเหมือนกัน สิบสามจุดสอง เสียงเด็กทารกร้องไห้ไม่ได้แย่นะปัญหาจริงๆก็คือตอนเริ่มโตสัก สองสาม ขวบที่กรี๊ดเป็นผีเปรตสุดเสียงนั่นแหละ สิบสี่ ตอนฉันได้เครื่องช่วยฟังใหม่ๆจำได้ว่านั่งอยู่ในห้องแล้วก็คิดว่าได้ยินเสียงฝนตกข้างนอกก็เลยเดินไปดูแต่ข้างนอกแห้งสนิทกลายเป็นว่ามันคือเสียงเสื้อผ้าฉันเสียดสีกันเท่านั้นเอง คือเสียงทุกอย่างมันท่วมท้นมากเนี่ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าความเงียบทำให้น่าอึดอัดเพราะฉันรู้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่รอบตัวมากมายแต่ฉันไม่เคยได้รับรู้มันมาก่อนเลย สิบสี่จุดหนึ่ง เหมือนกันผมไม่ชอบใส่เครื่องช่วยฟังเพราะมันมีหลายเสียงมากที่ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตู้เย็นผมเนี่ยดังมากแล้วผมก็ไม่ชอบเสียงมันเลย สิบห้า ผมใส่เครื่องช่วยฟังตอนอายุสามสิบเอ็ดสำหรับผมเสียงตู้เย็นนี่น่าแปลกใจมากและผมเป็นคนชอบรื้อก็เลยต้องรื้อออกมาดูเองเลยเพราะคิดว่าต้องมีอะไรเสียแน่ๆ สิบหก อ่านกระทู้นี้แล้วนึกถึงคนที่เคยมาเล่าว่าไปเรียนมหาลัยคนหูหนวกแล้วทุกคนก็เสียงดังมากเพราะพวกเขาไม่ได้ยินเสียงตัวเองไม่รู้ว่าที่ทำอยู่เสียงดังแค่ไหนถ้าเด็กที่เรียนที่นั่นสักคนได้ไปใส่เครื่องช่วยฟังกลางเทอมแล้วกลับมาเรียนคงจะรู้สึกอับอายมากทีเดียว สิบเจ็ด เพื่อนบ้านผมเป็นคนหูหนวกแล้วเขาจะร้องสุดเสียงเวลาขี้ผมเคยคุยกับเพื่อนเขาเรื่องนี้แล้วเราสรุปกันได้ว่าที่เขาร้องสุดเสียงคงจะเป็นธรรมชาติของเขา สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ลองนึกภาพว่าดึกๆสักตีสองง่วงเต็มแก่อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคำรามมาแว่วๆแล้วเราก็รู้ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ สิบแปด เพื่อนบ้านฉันหูหนวกตอนเด็กๆหน้าต่างห้องฉันกับหน้าต่างห้องเขาตรงกันฉันก็เลยได้ยินทุกอย่างพอฉันโตขึ้นลูกเขาก็ย้ายมาอยู่ห้องนี้แทนและเพราะเขารู้ว่าที่บ้านเขาหูหนวกตอนเขาเล่นเกมเขาก็ตะโกนคุยกับเพื่อนในเกมสุดเสียงโดยที่ไม่ได้ปิดหน้าต่างตอนนี้เขาเรียนจบม.ปลายแล้วฉันดีใจมากที่ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นอีกเพราะไม่อยากคิดภาพตอนเขาพาสาวมาบ้านเลย สิบแปดจุดหนึ่ง เคยมีคนมาเล่าว่าต้องไปบอกน้องสาวที่หูหนวกว่าทุกคนในบ้านได้ยินเสียงตอนที่เธอ สิบแปดจุดสอง ฉันเคยอยู่ในเมืองเดียวกับโรงเรียนเพื่อคนหูหนวก แล้วฉันก็ทำงานที่ร้านขายของแม่และเด็ก ฉันเป็นพนักงานคนเดียวของร้านที่พอจะรู้ภาษามือ บอกไว้ก่อนว่าฉันรู้แค่ตัวอักษรแล้วก็พูดได้อีกแค่นิดหน่อยเท่านั้น แต่แค่รู้ตัวอักษรก็มากพอจะช่วยลูกค้าประจำที่มาพร้อมเด็กทารกได้แล้ว พวกเขาจำได้ถึงขนาดว่าฉันทำงานกี่โมง แล้วก็ไปบอกเพื่อนกันว่าฉันอาจจะทำงานช้าหน่อย แต่ก็ยินดีสะกดคำตอบให้อย่างดีทีละคำเลย และตอนฉันลาออกก็มีคนส่งจดหมายมาหาบริษัทเยอะมาก จนผู้จัดการภาคขอให้ฉันกลับไปทำงาน ให้ฉันเรียกเงินเดือนกับสวัสดิการเองได้เลย สิบเก้า ผมแค่หูตึงนะ แต่ตอนได้ใส่เครื่องช่วยฟังครั้งแรก ผมเพิ่งได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบอยู่ใต้เท้า ผมยืนเหยียบใบไม้ด้วยความทึ่งอยู่พักใหญ่เลย สิบเก้าจุดหนึ่ง เรื่องตลกก็คือคนที่ได้ยินปกติก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ยี่สิบ ฉันใส่เครื่องช่วยฟังแบบฝังในกระดูกเมื่อกุมภาที่ผ่านมา ฉันเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ใส่เครื่องช่วยฟังมา สิบห้า ปีแล้ว แต่ฉันก็ยังแปลกใจกับเสียงเสื้อผ้าเสียดสี เสียงเดินของตัวเอง เสียงท้องร้อง เสียงเวลาเกา เสียงกระรอกวิ่งบนหลังคา เสียงฝน การเลือกฟังเสียงเครื่องดนตรีสักอย่างในเพลงก็น่าสนใจมาก ส่วนนี่คือเสียงที่ฉันเกลียดนะ เสียงกิน เสียงตด เมื่อก่อนฉันจะได้ยินแต่เสียงตดที่ดังมากๆเท่านั้น เสียงฉี่ก็ดังมาก เสียงทีวี background ตอนนี้มันชัดมาก ฉันได้ยินชัดทุกคำจนเสียสมาธิ เสียงจากเพื่อนบ้าน เสียงเด็กตะโกน หมาเห่า เสียงหญ้า แต่ใส่เครื่องช่วยฟังคู่นี้ได้ยินเสียงดนตรีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็คุ้มราคาอยู่แหละ ยี่สิบเอ็ด ฉันมีเพื่อนที่เป็นนักบัญชี เธอใส่เครื่องช่วยฟัง แล้วเวลาที่เธอไม่อยากฟังใครถามอะไรโง่ๆ เธอจะถอดเครื่องช่วยฟังออก เอาไปวางไว้บนโต๊ะข้างๆ พอมีคนมากวนใจ เธอก็จะชี้เครื่องช่วยฟัง แล้วก็ยักไหล่ เหมือนจะบอกว่าโทษทีฉันไม่ได้ยินน่ะ ยี่สิบสอง เพราะตาผมหูตึง เพิ่งใส่เครื่องช่วยฟังไม่กี่ปีก่อน ก็เหมือนที่คนอื่นในกระทู้นี้บอกแหละ เขาทึ่งกับเสียงนกร้องมาก เขาบอกว่าเมื่อก่อนเมียเคยบอกว่าเสียงนกร้องเพราะมาก เขาก็ฟังคำนี้จนเบื่อจนกระทั่งได้ยินเอง แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่เมินเสียงเตือนให้คาดเบลต์ได้มึนมาก แล้วเสียงสัญญาณที่ดังมันก็ทำให้คนในรถอึดอัด ทุกคนก็รอให้เขาคาดเบลต์เสียงมันจะได้เงียบสักที สุดท้ายต้องมีใครสักคนตะโกนบอกเขานั่นแหละ เขาถึงจะคาด ตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นคนกวนประสาท แต่ความจริงก็คือสำหรับเขาเสียงเตือนให้คาดเบลต์มันเบามากๆ ยี่สิบสาม เพื่อนผู้หญิงไปใส่เครื่องช่วยฟังมา สิ่งที่เธอประหลาดใจที่สุดก็คือเวลาเดินแล้วหน้าอกเด้งมันไม่มีเสียง ยี่สิบสี่ ผมหูตึงนะ ตอนใส่เครื่องช่วยฟังผมช็อกมากที่เวลาขับรถผมจะได้ยินเสียงรถคนอื่นด้วย แล้วก็เพิ่งรู้ตัวว่าเปิดทีวีเสียงดังไปเยอะเลย ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เสียงที่จะทำให้เสียตังค์ก็คือเสียงจากรถตัวเองเนี่ยแหละ ยี่สิบสี่จุดสอง ช่วงล่างดังเหรอปิดเครื่องช่วยฟังสิแค่นี้ก็ไม่ต้องซ่อมแล้ว ยี่สิบห้า ลูกสาวผมมีปัญหาเรื่องการได้ยินตั้งแต่อายุสามเดือนตอนนี้เจ็ดขวบแล้วเพิ่งไปผ่าใส่ประสาทหูเทียมเมื่อสี่เดือนก่อนแต่ถึงจะใส่เครื่องช่วยฟังแล้วเธอก็ยังไม่ได้ยินเสียงนกร้องหรือเสียงเครื่องบินต้องชี้ให้ดูก่อนนั่นแหละเธอถึงจะหันไปดูได้แต่ถ้าไม่บอกเธอก็จะไม่ได้ยินเองตอนนี้เธอบอกว่าได้ยินเสียงนกแล้วผมหัวใจแทบละลายเลยคือก็ไม่มีใครถามหรอกแต่ผมอยากแชร์เรื่องของคนเป็นพ่อที่มีความสุขเนี่ย ยี่สิบหก พ่อผมหูหนวกตอนเด็กๆที่นั่งรถเชฟวี่เบลเซอร์ของพ่อกระจกหลังมันดังหนวกหูมากเวลานั่งรถไปไกลๆทีนึงจะบ้าตายกันทั้งบ้านแล้วพอพ่อไปผ่าใส่ประสาทหูเทียมมาพ่อถึงได้ยินที่พวกเราบ่นกันมาตั้งหลายปี พ่อได้แต่หัวเราะกากแต่ว่าซ่อมยังไงมันก็ไม่หายดังพ่อหูหนวกแทบสนิทตอนผมหกขวบแล้วก็ผ่าใส่ประสาทหูเทียมตอนผมสิบแปด พ่อน่าจะเป็นคนที่ได้ผ่าตัดคนแรกๆเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นพ่อได้ยินแค่ข้างเดียวแล้วก็ได้ยินน้อยมากด้วยหมอก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าใส่ไปจะช่วยอะไรได้หรือเปล่าและวันที่พ่อไปลองเครื่องพ่อนั่งที่เก้าอี้หันหลังให้แม่ผมกับปู่พอเจ้าหน้าที่ใส่เสร็จปู่ผมก็ถามว่าไปตกปลากันไหมไมรอนและพ่อผมก็ตอบโดยที่ไม่ต้องหันกลับมาเลยว่าได้ครับผมจำได้ว่าพ่อตื่นเต้นมากที่ได้ยินเสียงน้องสาวผมเป็นครั้งแรกซึ่งผมก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยจนกระทั่งพ่อพูดนี่แหละพ่อยังแปลกใจด้วยที่เสียงผมทุ้มลงเยอะการได้เห็นพ่อสำรวจเสียงต่างๆรอบตัวที่พ่อลืมไปนานแล้วเป็นเรื่องที่สวยงามมากแต่น่าเสียดายที่ช่วงเวลาหลังจากนั้นของพ่อสั้นเกินไปหน่อยการใส่ประสาทหูเทียมทำให้พ่อมีปัญหาเรื่องการทรงตัวตอนทำงานบางทีพ่อจะยืนไม่ค่อยตรงแล้วก็มีอาการคลื่นไส้พวกเราอยู่ในชนบทปีหนึ่งมีพายุเข้าหนักมากจนหลังคาพัง พ่อผมด้วยความที่เป็นสารพัดช่างก็ปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาเองผมกับแม่กับพี่สาวก็ขึ้นไปช่วยซ่อมหลังคาเหมือนกันตอนแรกก็ยังเห็นพ่ออยู่บนหลังคาเลยแต่แวบเดียวพ่อก็หายไปแล้ว พ่อแทบจะเสียชีวิตทันทีที่ตกถึงพื้น อาทิตย์หน้าก็จะครบยี่สิบห้าปีแล้วถ้าเราได้ไปตกปลากันเป็นครั้งสุดท้ายสักครั้งก็ยังดี ยี่สิบเจ็ด ผมใส่เครื่องช่วยฟังตอนหกขวบตอนนั่งรถกลับบ้านผมก็เพิ่งรู้ว่ารถมีเสียงแล้วผมก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตถูกันแล้วผมก็ได้รู้ว่าถ้าเอามือถูอย่างอื่นก็มีเสียงเหมือนกันด้วยจนแม่หันมาพูดว่าหยุดสักทีจะถูทำไมเนี่ยผมก็เลยตอบไปว่าก็ผมได้ยินเสียงเท่านั้นแหละแม่ร้องไห้เลย ยี่สิบแปด เคยมีคนหูหนวกเล่าให้ฟังว่ามีคนมาบอกเขาว่าตดน่ะมีเสียง เขาก็เลยระวังไม่ตดใกล้ๆคนอื่น ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง เคยทำงานกับคนหูตึงอย่างหนักเวลาจะคุยกับเขาต้องไปตะโกนสุดเสียงใกล้ๆแล้วเขาจะเดินไปเดินมาในร้านตดทั้งวัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขารู้ตัวไหมว่ามันดังมากมันก็ฮาอยู่นะ ยี่สิบเก้า ผมมีเพื่อนที่เกิดมาหูหนวกแล้วก็ผ่าใส่ประสาทหูเทียมตั้งแต่เด็กคือผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะแต่ผมรู้ว่าเขาจะไม่ได้ยินพิชหรือระดับเสียงถึงจะผ่าใส่ประสาทหูเทียมแล้วก็ตามสำหรับเขาผู้ชายผู้หญิงก็เสียงเหมือนกันหมดแล้วเขาฟังเพลงก็ไม่ได้เพราะมันก็ฟังดูเหมือนกันไปหมดเหมือนกันไม่กี่ปีก่อนเขาไปอัปเกรดเครื่องช่วยฟังมั้งและตอนนี้เขาก็ได้ยินพิชหรือระดับเสียงแล้วเขาบอกว่าเสียงน่ากลัวที่สุดก็คือเสียงไซเรนรถฉุกเฉินเขาไม่เคยได้ยินเสียงมันจริงๆมาก่อนเลยคิดเอาเองว่ามันก็น่าจะเป็นแค่เสียง monotone เฉยๆแต่ตอนเจอจริงๆเขาตกใจมากที่รถพยาบาลมาเปิดไซเรนอยู่ข้างๆเขาบอกว่ายิ่งได้ยินตอนกลางคืนยิ่งขนลุกอีกอย่างตอนเขาได้ยินเสียงผมชัดๆเขาบอกว่าฉันนึกว่านายจะเสียงดีกว่านี้ซะอีกนะแหม สามสิบ อาผมหูหนวกมานานมากแล้วก็ได้ใส่เครื่องช่วยฟังตอนยุค เก้าสิบ เรื่องแรกที่เขาพูดก็คือเสียงนกร้องเพราะมาก สามสิบเอ็ด เรื่องของผมอาจจะสวนทางกับกระทู้หน่อยนะก่อนสงครามหูผมปกติดีแล้วผมต้องไปรบในประเทศที่มีสงครามโดนระเบิดต้องยิงอาวุธอยู่นับชั่วโมงไม่ถ้วนทำทั้งหมดนี้โดยไม่มีอะไรป้องกันหูเลยจนกระทั่งผมกลับมาบ้านอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียวตอนนั้นแหละผมก็ได้เจอเพื่อนใหม่เป็นอาการหูอื้อตอนนี้ความเงียบไม่เหมือนเดิมอีกแล้วผมไม่มีทางได้ยินความเงียบแบบเดิมอีกฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือดูแลหูตัวเองให้ดีหูอื้อน่ะเหมือนโดนคำสาปเลย สามสิบสอง ตอนที่ฉันเปิดเครื่องช่วยฟังครั้งแรกฉันอยู่บ้านคนเดียวฉันแทบจะฉี่รดกางเกงตอนได้ยินเสียงตู้เย็นทำน้ำแข็งแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่าแมวครางดังมาก สามสิบสาม ตอนได้เครื่องช่วยฟังมาฉันก็เพิ่งได้ยินเสียงตู้เย็นฉันหาในครัวอยู่สิบห้านาทีว่าเสียงอะไรแล้วก็รำคาญมากด้วยกว่าจะเจอว่าเป็นเสียงตู้เย็นก็แทบแย่จนสามีกลับมาบ้านเจอฉันบ่นงึมงำพอเขารู้เรื่องทั้งหมดเขาก็ขำไม่หยุด สามสิบห้า ไม่ใช่เรื่องผมนะแต่เป็นเรื่องน้องสาวผมเธอไม่เคยรู้เลยว่าครอบครัวของเราโวกเวกโวยวายขนาดนี้คือบ้านเราเป็นลูกครึ่งเลบานอนเม็กซิกันรุ่นนี้เนี่ยเสียงดังตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยล่ะ สามสิบหก เคยมีคนมาบอกในกระทู้เก่าๆว่าแปลกใจที่ตอนเมฆชนกันไม่มีเสียง สามสิบเจ็ด ผมเกิดมามีปัญหาเรื่องการได้ยินตั้งแต่เด็กแล้วก็มาใช้เครื่องช่วยฟังตอนเข้าโรงเรียนซึ่งครูก็จะใส่เครื่องส่งไว้พอเปิดเครื่องผมก็จะได้ยินว่าครูสอนอะไรทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีจนกระทั่งวันหนึ่งครูไปเข้าห้องน้ำแล้วลืมปิดเครื่องแล้วผมก็ได้ยินทุกอย่างเลยตอนที่ได้เครื่องช่วยฟังนะผมยังเด็กมากผมจำได้ว่ากลัวเสียงรถกับเสียงน้ำไหลเพราะมันดังมากแล้วก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสองอย่างนี้มีเสียงด้วย สามสิบแปด ย่าฉันหูหนวกตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วก็ไม่เคยได้ยินเสียงตัวเองอีกเลยมาเกือบสามสิบปีตอนย่าไปผ่าใส่ประสาทหูเทียมเราก็ไปกินมื้อค่ำที่บ้านย่ากันตอนกำลังกินกันอยู่ย่าก็หยุดกินแล้วก็ร้องว่านี่มันเสียงบ้าอะไรเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็คือเสียงมีดซ่อมที่ขูดกับจานนั่นแหละ ฉันรักย่าที่สุดเลย หวังว่าฟังคลิปนี้จบแล้วคงจะขอบคุณหูและประสาทการได้ยินของตัวเองได้ดีขึ้นนะฮะ ใครใส่หูฟังอยู่ก็อย่าฟังดังมากนะครับ ขอบคุณที่ให้ช่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณนะฮะ ใครเขียนคิ้วอยู่ก็ขอให้เขียนคิ้วเท่ากันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีฮะ นี่คือฟังเอาเรื่อง